อันนี้ก็เป็นข้าง open cam นะครับแบบว่าเต็มระบบคันนี้ข้าง open cam เต็มระบบคันนี้ก็เป็นลูก80ลูก80นะครับทุกคนส่วนของเราเป็นลูกเดิมไล่สเตอร์เฉย เท่ารถมาก๊อกหมดทุกคนท้ายเท่ากันวะ เดินทางเบี่ยงมันก็เสี่ยงเป็นธรรมดาทุกคน
ไปทุกคนเราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ไอ้คันนี้ไหวหรือเปล่าเนี่ยคันนี้ อันนี้ไม่ใช่รถผมนะอันนี้คือรถลูกค้านะทุกคนนี่ดู
เล่นกับเบสอะไรอ่ะ
ดูเล่นกับเวทนี่เหรอ โอ้ยตามเขาไม่ทันหายวับเลย เหรอ <laughs> ไม่ใช่รถผมนะครับทุกคนอันนี้คือแบบว่า มันเป็นรถลูกค้าเนาะอันนี้ลูกอะไรนะลูกอะไร53จากเดิมใช่ไหมอันนี้วิ่งอยู่140กว่าเนาะ มาวันนี้พอได้ไหม
ก็ได้อยู่
<laughs> โอ้ไม่มีหรอกครับขิงมีแต่คุยนะพี่ อันนี้ก็เป็น ข้าง open cam นะครับแบบว่าเต็มระบบคันนี้ข้าง open cam เต็มระบบคันนี้ก็เป็นลูก80ลูก80นะครับทุกคนส่วนของเราเป็นลูกเดิมไล่สเตอร์เฉย
ลูกเดิมไล่สเตอร์
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายมากเลย เขาก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วแต่ว่ามีตำรวจ ก็เลยพากันแบบว่าแตกกันแบบว่ามดแดงแตกรังเลย แต่ว่าเราก็รอเพื่อนเราก็ทิ้งเพื่อนไม่ได้อะสิเพื่อนน้ำมันเครื่องขาดนะทุกคนเขาไปซื้อน้ำมันเครื่องอยู่ผมก็เลยจอดเดี๋ยวเมื่อกี้ตำรวจขี่ลงไปข้างล่างนะก็เลยจอดรอเพื่อน แล้วก็คงกลับมา เพราะว่าฝั่งนู้นเห็นเขาบอกว่ามีตำรวจดักนะแล้วก็ต้อง เดินทางเบี่ยงมันก็เสี่ยงเป็นธรรมดาทุกคน นี่ทุกคนคันนี้แม่งแบบของแท้ว่ะโคตรเท่ว่ะเฮ้ยบ้า สุดยอดครับของแท้ ส่งเชงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าใส่ดากกันเด้อล่ะ <laughs> ใจเย็นเด้อล่ะเด้อใจเย็นเด้อล่ะเด้อโอ้ โอ้ ดูล้อดูล้อเลยทุกคน ดูล้อดูล้อ สายแดบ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 อยู่ ถ้าถามว่าไล่ได้ยังผมว่ามันก็ยังไม่ค่อยได้ทุกคนมันน่าจะ ได้กว่านี้อ่ะ แต่เราก็ยังไม่เคยลองยาวๆยาวๆดูเนาะ ต้องลองดูสักที เอาไปก่อนทุกคนมันแบบว่าทางไม่น่าขี่มากเลยเดี๋ยวเราไปขี่ข้างนอกกันดีกว่าเนาะ แบตเยอะอะไรเยอะ ชิวๆซีเรียส ไปจ้า โอ้ แก๊งนี้125มีแต่เฟี้ยวๆว่ะ อยากเล่นอ่ะ ชุดนี้ตึงๆหมดเลยอ่ะ ไม่มีที่เล่นนะทุกคนมาเล่นข้างนอกแล้วกัน ทางไม่โล่งจริงไม่ว่างจริงผมก็ไม่เล่นนะทุกคนอันตรายหาเล่นโล่งๆดีกว่า ไม่เสี่ยงไอ้ช้างจะไม่เสี่ยง ไม่น่าไปอันตราย ไปเล่นข้างนอกดีกว่า ไม่กล้าไปเฮียรถเยอะผมก็กลัวเว้ย ไม่เสี่ยงไอ้ช้างจะไม่เสี่ยงนะทุกคน ใครจะว่าไงก็ว่าเถอะแต่ไอ้ช้างไม่เสี่ยง อ่ะ เดี๋ยวนี่ ได้เล่นเลยเลย โอ้ เสียจังหวะเลยเหรอ เสียจังหวะเลยเมื่อกี้นะ เอาใหม่ โอ้ไม่ขี้ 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 โอ้ติดแล้วโอ้ติดแล้ว เท่ารถมากอกหมดทุกคน ท้ายเท่ากันวะ หัวลากหัวลาก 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 โอ้โห ใหญ่เอ้ย เฮ้ยหมอบเป็นเม็ดมันมาอยู่ทุกคนต้องลดเม็ดต้องลดเม็ดนิดนึงนิดนึง หมอบเป็นเม็ดมันมาอยู่อ่ะ โอ้ หล่อกูดุงมาเนี่ย มันมาอยู่ทุกคนเมื่อกี้มา แต่ว่า มันมาอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันต้องแบบมันต้องยาวกว่านี้แล้วเราต้องหมอบมิดด้วยหมอบไม่มิดแล้วก็ วิ่งสู่สีไอ้กล้องว่ะ ใช่เท่าๆกัน